สวัสดีครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมา ทำหลุมเล่นโคลนแบบนี้ครับ ใส่ปุ๋ยใส่ อะไรไปเนาะ
ถึงจะสิ้นวิญญาณกี่ครั้ง ฉันก็ยังรักเธอฝังใจ แม้จะสิ้น
เพื่อนๆทำหลุมเล่นโคลนอย่างนี้นะครับ <coughs> หลังจากที่เพื่อนๆหมักอ้อยนี่ครับ จนเกิดรากแบบนี้แล้วเนี่ยครับนี่ตาสมบูรณ์นี่นะครับตาสมบูรณ์นี้เราก็เอาลงดินครับเอาแค่พอท่วมต้นอย่างนี้นะครับพอให้เขาลอยๆนี่ขึ้นหน่อยเนาะ แล้วโดยการวางนะครับ ข้างซ้ายขวาแบบนี้ นี่ครับ ลอยขึ้นมากดลงไปหน่อย นี่ครับวางซ้ายขวาแบบนี้3ท่อนก็6ต้นแล้วนะครับ นี่ก็มี
ไม่เห็นแค่อะไร ขอได้รักข้างเดียวเอาไว้
7ต้นนะครับ นี่ ถ้าเป็นหมดนี้ก็ได้10ต้นนะครับ ค่อนข้างจะโลภนะ นี่ครับเหมือนกันครับ ท่อนพันยาวๆอย่างนี้ส่งให้เพื่อนๆไม่ได้นะ มันยาวเกินนะครับเกินกล่อง ก็มาปลูกนี่แหละครับ ตากำลังออกเลยครับ รากกำลังดีเลย ก็ ทำหลุมนะครับเพื่อนๆแล้วก็เล่นโคลนครับใส่ปุ๋ยที่เรามีปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอะไรที่เรามีนะครับเนาะ แล้วก็เอาท่อนพันธุ์นะครับนี่ฮะซ้ายขวาวางอย่างนี้เวลาเกิดต้นเกิดคู่อย่างนี้นะครับถ้าเพื่อนวางอย่างนี้ บนล่างนี่นะครับเกิดแค่ข้อตานี้ตาเดียวเนาะนั้นต้องวางด้านข้างอย่างนี้นะครับ ให้เขาเกิดคู่เลย แล้วเราก็มาลดน้ำครับอย่างนี้เนี่ย เพื่อนๆมีเวลานะครับนานๆมาลดเขาสักครั้งนี่เขาก็โอเคนะครับ หมายถึงว่าอะไรครับนานๆก็คืออาทิตย์ละครั้งเนี่ยอย่างเงี้ยก็พอไหวพอเกิดนะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้สมบูรณ์ เพื่อนๆก็ทำระบบน้ำลงเลยนะครับ <coughs> นี่ฮะเห็นไหม ตาที่อยู่ในเนี้ยเพื่อนๆที่เป็นยอดเนี่ยนะครับ หมักไว้โดยรากเกิดดีๆนะครับอันนี้จะเกิดดีมากนะครับ นี่คืออ้อยพันธุ์ สุพรรณบุรี50นะครับ ก็ ปลูกเอาไว้ใช้ในสวนนะครับปลูกไว้เป็นอาหารปลูกไว้แบ่งปันเพื่อนๆนี่แหละนะครับ อันนี้มีตาไหมคือไม่เห็นตาเลย ไหนดูตาครับอ๋อตาอยู่ฝั่งนี้ มีอยู่ครับ โอ้ดูสิครับ ตา พองเต็มเลยครับ เหมาะกับการปลูกมาก นี่ฮะโคนเนี่ยที่ไม่ได้ส่งเพื่อนๆไปเนี่ยนะครับ ไม่ได้ทิ้งครับ มาเป็นพันอย่างดีเลยนะครับเพื่อน นี่ครับเขาก็จะลอยๆขึ้นนี่ครับยังได้อีกหนึ่งหลุมครับสำหรับสุพรรณบุรี50เนี่ยเราขยับไปทางนู้นแหละ สี่หลุมโอ้ขับสายซะหน่อย มีโอกาสเสี่ยงสูง ตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับดินแข็งๆแก่นๆแบบนี้ ไม่กลัวครับ ทำไมถึงไม่กลัวนะครับ เพราะเราทำแบบเล่นโคลนครับ ปลูกแบบ เล่นโคลน ยิ่งแข็งแกร่งอย่างนี้เขาก็จะเป็น หลุมกันน้ำซึมให้เราได้ดีนะครับดังนั้นก็ขุดไปย่อยไปครับ เมื่อเป็นหลุมอย่างนี้แล้วนะครับเพื่อน เพื่อนก็ใส่ปุ๋ยครับปุ๋ยคอก ที่เราหมักไว้นะครับ โอ้โห เป็นหลุมเล่นโคลนแบบนี้ครับ แล้วเพื่อนๆก็เอาน้ำ มาใส่เลย ใส่ให้เยอะๆไปเลยครับ โอ้ มีหัวมันด้วยนะ <laughs> ครับ เป็นโคลนดีอย่างนี้แล้วครับเพื่อนเอาท่อนพันวางเลยครับ วางก็ตามแนวที่เราแนะนำเพื่อนๆไปเลยนะ นี่ครับ เสร็จแล้ว นี่ครับสุพรรณ50นะครับ ปลูกแบบเล่นโคลนทำหลุมโคลนนะครับ4หลุมครับเพื่อนๆ เท่านี้เราก็ได้ต้นพันธุ์นะครับ สำหรับ กินสำหรับใช้ประโยชน์ในสวนนะเพื่อนๆเนาะและก็ได้ต้นพันธุ์ที่ดีพอที่จะแบ่งปันเพื่อนๆได้แล้วนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ ประโยชน์ใช้เฉพาะสวนเฉพาะครัวเรือน เป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับเนาะถ้าเพื่อนๆทำการเกษตรนี่นะครับ อ้อยพวกนี้เนี่ย เขาก็จะเป็น อาหารจุลินทรีย์ที่ดีนะครับ และเป็นอาหารจุลินทรีย์ที่สด เนาะเป็น nature เป็น ธรรมชาติมากที่สุดนะครับเนาะสำหรับการทำจุลินทรีย์ของเรานะครับ วันนี้ก็ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กับการพาเพื่อนๆมา ปลูกอ้อยสุพรรณ50นะครับ เดี๋ยวเราจะปลูกอ้อยสิงคโปร์น้ำผึ้งเนาะ ในครั้งต่อไปให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ